ห้าสี่สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากซัทจังเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะซัทจังสุวิชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ม่านมุกชลาธารค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา MINDY
สวัสดีค่ะแพนด้าจิดาภาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเลย่า อ่าชื่อน้องเลย่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
อ่าสองหนุ่มมาแล้วชื่ออะไรคะ
หนูว่าพี่ต้องตะโกน
สวัสดีครับฟอร์ดฐิติพงศ์ครับ
สวัสดีครับพี่วสุธรครับ
อ่าซัทจังเลยพูดเลยว่าปีนี้เอาอะไรมาโชว์
ค่ะก็สำหรับซัทจังนะคะ ก็กลับมาในรอบ แปด ปีกับ Japan Expo Thailand
แปดปีเลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ ก็มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
อันนี้เพลงเป็นแบบไหนแนวไหน
เป็นเอ่อเป็นเพลงน่ารักสดใสค่ะ มีเต้นเล็กๆน้อยๆค่ะ
ซัทจังว่า
ใช่เลยค่ะ วันศุกร์ค่ะ
แล้วม่านมุกเลยจ้า
ค่ะ ก็ม่านมุกนะคะ ปกติเรามา Japan Expo เนี่ยบ่อยมาก แล้วก็ปีนี้เป็นปีครบรอบ สิบเอ็ด ปีของ Japan Expo นะคะ รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่ๆค่ะ แล้วก็ม่านมุกเองเนี่ยทั้งมีโชว์ด้วย แล้วก็มีในส่วนของ เอ็ม ซี ด้วยนะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศงานนะคะ ทั้ง สาม วันด้วยกันเลย ก็มาเจอกับม่านมุกกันได้ค่ะ
มินดี้เอาอะไรมาโชว์ลูก
เอ่อพวกหนูนะคะก็จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องการเต้นอยู่แล้วค่ะพวกหนูเป็นสายเต้นบอกเลยว่าโชว์ทุกอย่างนะคะพวกหนูตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะก็คือเป็นครั้งที่สองของมินดี้แล้วที่ได้แบบว่ามาที่ Japan Expo นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยก็ขอบคุณ Japan Expo มากๆเลยนะคะ
มีอะไรมาโชว์ มีอะไรมาโชว์ เพลงใหม่ไหม
เพลงอุ้ยเดี๋ยวต้องรอดูโชว์แน่นอน ถ้าอยากติดตามก็ต้องรอติดตามที่ช่อง MINDY Official นะคะ
ค่ะมาทั้งสามวันเลยไหม
อุ้ยมินดี้จะมาดูคนอื่นโชว์แน่นอน แต่ว่าตอนนี้มินดี้เรามีโชว์แค่วันเดียวนะคะ ก็ลองติดตาม
วันที่วันที่เท่าไหร่
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดมีโชว์วันที่เจ็ดนะคะ ใครเป็นแฟนมินดี้ต้องมาให้กำลังใจกันนะคะมาสองหนุ่ม
ครับ
ครับ
มาสองหนุ่มออกมาหน่อย
ขอบคุณ
เดี๋ยวปิดท้ายที่สาวน้อย
โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอยืมให้ลูกเลยขอบคุณครับ
โอเคค่ะ มีอะไรมาฝาก มีอะไรมาโชว์ในงาน Japan Expo
อ่ามีอะไรมาโชว์ไม่แน่ใจแต่ว่ารอบนี้เรามารับรางวัลครับผม
ใช่ครับ
รับรางวัลในสาขาอะไรคะ
อ่าเป็น Japan Expo
Relationship Award ครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างกับการรับรางวัลครั้งนี้
ดีใจครับเพราะจริงๆเราก็เป็นแฟนชาวญี่ปุ่นเยอะมากเลยครับแล้วก็ไปหาแฟนชาวญี่ปุ่นมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นรางวัลที่เป็นการให้เกียรติทั้งเราแล้วก็แฟนชาวญี่ปุ่นครับในการที่เราเป็นแฟนชาวญี่ปุ่นเยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็ได้เป็นส่วนเล็กๆที่ได้สานสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นด้วยครับ
อัปเดตผลงานหน่อย ตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้าง
ครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าอ่าประมาณ เก้า กุมภาครับซีรีส์เรื่องใหม่ของเราจะ on air แล้วครับ Yesterday the Series ครับทาง WeTV ครับ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็วันที่ สิบห้า มกรานี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากไปดูรอบ premiere กับพวกเราทั้งสองคนครับก็สามารถจับจองซื้อบัตรได้ครับ
โอเคอ่ะสามสาวอารมณ์ให้เขานิดนึง
อ่ะหลบกลับมากลับมา
ไข่มุกมาไข่มุก
ได้เลยค่ะ
นะขอ
สวัสดีค่ะ ก็ไข่มุกนะคะแพนด้าค่ะ แล้วก็น้องเลย่าค่ะ พวกเราก็เป็นตัวแทนนะคะจากดอลิต้าค่ะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากเลย เพราะว่าเรามีขบวนพาเหรดนะคะ โดยที่พวกเราจะสวมชุดโลลิต้าค่ะ ก็มีทั้งชุดที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ มี hobby ที่ชื่นชอบตุ๊กตา แล้วก็แฟชั่นญี่ปุ่นนะคะ สามารถมาร่วมเดินขบวนพาเหรดกับพวกเราได้นะคะ สาวๆที่แบบว่าหาโอกาสแต่งตัวน่ารักน่ารักต้องมางานนี้เลยค่ะ Japan Expo Thailand ค่ะ มาเจอกันได้นะคะ ในส่วนของโดริต้าก็จะมีขบวนพาเหรดในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
อ่ะ อ่ะในฝากหน่อยตัวเล็ก
มาเจอกันเยอะๆนะคะ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
อ่ะม่านมุกปิดท้ายหน่อยชวนชวนมางานกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาที่งาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบหก กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าครบรอบ สิบเอ็ด ปีแล้ว และที่สำคัญเลยก็คือยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ วันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มาเจอกันค่ะ บ๊ายบายนะ
จบจบเสร็จ ถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคน
เอาครับครับ
หนุ่มๆยืดตัวหน่อยนะลูกหนุ่มๆยืดตัวหน่อย ก่อนหน้านี้หนูมา ไม่เลยใช่ไหม โอเคไหม Japan Expo พี่ขอนี่ได้ไหมอ่ะ Japan Expo Thailand ญี่ปุ่นครบจบที่นี่อ่ะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
Japan Expo Thailand ญี่ปุ่นครบจบที่นี่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ